คุยสบายสบาย
เอาละค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เราได้นำเสนอเกี่ยวกับการลดเลือนริ้วรอยนะคะทำให้หน้าใสเนียนดึงเดะโบ๊ะขึ้นมานะคะ จากแขกรับเชิญของเราอายุกว่า หกสิบ แล้วนะคะอุ๊ย
อุ้ยตาย
ภายใน เจ็ด วันนะคะ กลับมาเด้งดึงได้ด้วยอ่
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
า
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าสร้างความอึ้งให้กับทั้งคุณผู้ชมแล้วก็พวกเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอเชิญมาอีกทีค่ะขอต้อนรับดรเสรีวงศ์วันทาค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีจ้ะ
ค่ะ
ย้ำเรื่องอายุจังเลยไม่ชอบเลย
ะ
แต่
แหม
อย่าย้ำอย่าย้ำอย่าย้ำเรื่อง
ดูอ่อนกว่าวัยเยอะไงคะ
ใช
อายุไม่เอาไม่เอา
่ แหมที่ย้ำเนี่ยไม่ได้แบบอยากจะให้รู้อายุเท่าไหร่แต่อยากจะให้เห็นว่าแตกต่างจากผิวหน้าจริงๆ เราสองคนนี้อายุประติดนึงนะคะ แต่ยังอายเลยอ่ะ
อ่ะพี่ยึดหลักประเภทไม่ยอมแพ้กับธรรมชาติ
อ๋อ
อื
ใช่ไหมล่ะเพราะ
ม
นะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นแสงแดดการทำงานการทำนู่นทำนี่เนี่ยมันก็มีปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฝ้าเอยรอยด่างดำ
ค่ะ
อ่ารูขุมขนกว้างผิวหยาบกร้านมันมาหมดแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
พอมาหมดเราก็ต้องพยายามทำนู่นทำนี่
อาจารย์เคยมีปัญหาเหล่านี้ไหมคะ
มีมี
ทุกอย่าง
ไม่เคยเห็นเลยเรียกว่าไม่เคยเห็น
ครบเลย
ใช
เลยเห็นกี่ครั้งก็ดูดีเสมออะค่ะ
่
ก็เพราะว่าพี่เป็นคนที่เมื่อตอนมีแล้วพี่พยายาม
ค่ะ
ไอ้ความพยายามของพี่ตรงนี้เนี่ยพี่ก็สรรหาใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ
คนเขาบอกคาเวียร์ดีเนี่ยกระปุกละ
อ่า
แปดพัน นะจ๊ะทาคาเวียร์
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะ
เป็นไงฮะ
ก็แพงสิคะ
<laughs> แล้วแล้วดีสมราคาแปดพันไหมคะ
ก็คือมันมันไม่สมราคาเพราะเราเสียตั้ง
ช่วยได้ไหม
แปดพัน แต่การเห็นผลมันช้า
ค่ะ อ๋
อ
ส่วนืบาง
ม
อ
อย่างพอไปซื้อมาใช้ก็แพ้คือสองอย่างเนี่ยสลับกันไปมาไม่แพ้ก็แพงไม่แพ้ก็
ค่ะ
อ
แพงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
ืม
ไหมมันก็ลำบากใจแต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะมันจะแพ้มัน
ค่ะ
ค่ะ
จะแพงไงเราก็หาไปเรื่อย
ค่ะ
ก็ต้องต่อสู้
ๆอ่าจนกระทั่งมาเจอดรพิเชษฐ์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของอ่าอะไรล่ะสมุนไพรธรรมชาติต่างๆเนี่ยเขาก็แนะนำครีมนี้ให้พอมาใช้เนี่ย
ค่ะ อืม
ถูกใจมาก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งไม่แพงไม่ได้งกนะคะ
อ่า
ค่ะ
แต่เราต้องใช้ต่อเนื่องไงจนกว่าเราจะตายเนี่ยต้องใช้
<laughs> ใช่ใช่
โอ้โห
นานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาอะไรไม่แพงไว้ก่อนนะฮะ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองนั้นก็คือว่า
รวดเร็วป่ะ
เอ่อมันเห็นผลน่ะ
ใช
ค่ะ
วัน่แรกเราทาเรามือลูบปั๊บเนี่ยอุ้ยตายแล้วผิวฉันเนียนอะไรปานนั้นอะไร
เห
โอ
อย่างเงี้ยจริงๆ
รอ ใช่
้
รู้สึกเลย
เพราะคราวที่แล้วมาปุ๊บเนี่ยหลายคนกระแสตอบรับเยอะ
ค่ะ
อันนี้ไงที่พี่ต้องมาอีกรอบนี้เพราะอะไรรู้ไหมมีคนนะหลานชายบ้างเพื่อนบ้างโทรมาจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
มากอ่ะ อ่า <laughs> ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็พอไปใช้กันไปใช้กันแล้วขอบคุณนะคะโทรมาขอบคุณบอกใช่เลยคือเห็นชัดเจน
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องความเนียนแล้วก็เรื่องของรูขุมขนเรื่องอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆมันหลายอย่าง คือเรียกว่าวันแรกเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันมันรูปหน้ามันจะรู้เลยแล้วมันไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นเ
ค่ะ รู้สึกเลย
ค่ะ
พราะฉะนั้นอันนี้เราก็ชอบหนึ่งไม่แพงอันที่สองเห็นผลด้วยความรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามเนี่ยถ้าเราไล่จากเจ็ดวันที่เราทำเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมันมันเหมือนมันครอบคลุมหลาย ๆ อย่างอะนะผิวเนียนนุ่มบ้างนะฮะเรื่องรูขุมขนกระชับบ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ
เรื่องความเนียนบ้าง เรื่องความขาวบ้างเรื่องความสดใสบ้าง
อืม
เรื่องการลดริ้วรอยบ้างนะฮะและ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญอ่อนกว่าวัย
อ่า
อันนี้แหละ
นั่นแหละค่ะ
<laughs> ค่ะ
มันมันคือมันมีหลายอย่างในเดียวกัน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความได้ผลเร็ว ราคาไม่แพงแล้วก็เออมันทำได้หลายอย่างตรงนี้
ค่ะ คุ้มเนาะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้
ค่ะ
พี่ใช้มาโดยตลอดนะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือ
สามปี
คุณสมบัติพิเศษของเขา
อืม
ก็คือมันเป็น
แล้วคะ
Oil Hydro Balance คือหมายความว่าระหว่างน้ำมันกับน้ำเนี่ยมันมีความสมดุลกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำสำหรับคนหน้ามันด้วย
ค่ะ
แล้วก็คนหน้าแห้งด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมี collagen control ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นของผิว ผิวเราก็จะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีตัวที่มันจะควบคุมเรื่องของเลือดลม
อื
อืม
ม นิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ช่างแต่งหน้าเวลาเขาแต่งหน้าพี่นะเขาจะบอกว่าอุ้ยตายทำไมประเภท
ค่ะ
มีเลือดฝาดเหรอคะว้ายจริงหรือเปล่าคะ
มีเลือดฝาด มองดูยังกับอายุสิบหกเลยนะ
อาจารย์ค่ะแล้วแบบนี้สามารถใช้ได้ทุกวัยไหมคะ
โอ้ดีดีดี
แหมมันน่าจะได้ทั้งหมดนะคนเราเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเราก็ใช้เพื่อแก้
ค่ะ
แต่บางครั้งเราก็ใช้เพื่อกัน
ค่ะ โอ้จริงจริงจริง
ใช่ไหม
อืม
จริงบางคนปล่อย
คืออย่างวัยพี่มันถึงแก้แล้วแต่หนูๆเนี่ยกันนะฮะ
ค่ะ ก็คือยี่สิบห้าขึ้นไปก็สามารถใช้ได้
ค่ะ
คือคนเราเนี่ยจะไปทำไมต้องรอให้เกิดปัญหา
แล้วนะคะ ค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนเวลาผู้ชายเวลาที่ไปนอกใจเราเวลาเราพูดอะไรเขาบอกว่ายังไม่เกิดขึ้นเลยทำไม
อ๋
อ่า
ต้องคิด รอให้
อ
ใช่
มันเกิดแล้วค่อยมาว่ากันบอกแล้วเรื่องอะไรอ่ะ
ค่ะ
เออต้องเตรียมแต่
ค่ะ
เออ
เนิ่นๆใช่ไหมคะ
ใช่ไหมมันก็ต้องแหมเชิงรุกเชิงรุก
อ
อ่า
ใช่ไหม แล้วเหมือนกันหน้าเราเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยให้มันมีปัญหาไปแล้วเราแก้
่า
ค่ะ
เนี่ยมันก็เป็นเชิงรับแก้ยากแต่ถ้าเรากันไว้แต่ต้นเนี่ยเป็นการทำงานเชิงรุกมันจะดีกว่าใช่
ค่ะ อ่
ค่ะ
ไหม
า
อาจะเชื่อว่าอาจารย์คงจะพอใจกับผลการเปลี่ยนแปลงมากเลย แต่ว่าอยากทราบว่ามันนานแค่ไหนคะใช้ไปนานแค่ไหนถึงจะเห็นว่าหน้ากลับมาใสเด้งแบบนี้เลย
เออ เออริ้วลงริ้วรอย
คืออย่างที่บอกว่าวันแรกเราก็เริ่มรู้สึกไปเรื่อยๆแล้วพอเจ็ดวันเราก็จะรู้สึกดีขึ้นแต่พี่เองเนี่ยใช้ประมาณสัก
ค่ะ
สองสาม เดือนคนก็เริ่มทัก
ต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ต่อเนื่อง
คืออย่างที่เห็นวางอยู่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดเจ็ดกระปุกใช่ไหมคะแล้ว
เจ็ดกระปุกเราใช้ก่อนเลย
ใช้วันละกระปุกเหรอคะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นเราใช้ในขวดนั้น
อ๋อ
แล้วพี่ก็ใช้ต่อเนื่องเรื่อยมาปัจจุบันเนี้ยเวลาไปไหนมาไหนเพื่อนฝูงก็ได้แต่ชมว่าเราเนี่ยหน้าใสปิ๊งเราอายุน้อยกว่าเขาเราไม่ใช่รุ่นเดียวกับ่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม นี ค่ะขอดูนิดได้ไหมคะ ใช้ยากไหมคะเนี่ยใช้ยังไงคะ
คือทีแรกเนี่ยเขาบอกกระปุกนี้ให้ใช้สองครั้งพี่
เหรอ
ค่ะ
เห็นแล้วพี่ก็สยอง
ทำไมอะ
อา
กลัวจะเมื่อยมือเพราะมันเยอะเหลือเกิน
คะ อ๋อเยอะเนาะในกระปุก
ค่ะ
แต่ปรากฏพอทาเข้าไปมันซึมเร็ว
เนี่ยนะคะ
อ๋
อ๋อ
มันก็เลยไม่เมื่อย
อ
ขอลองหน่อยนะคะแน่
อ่า คือถ้ามันซึมช้าเนี่ยเราก็มีความรู้สึกอุ้ยวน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 เนี่ยกว่า
ทึบ
ค่ะ
จะหมดครึ่งกระปุกต่อเอยต่อครั้งใช่ไหม
โอ๊ยเออจริงซึม
อ๋อซึมเร็วจริง
พอสองครั้งนี่ไง
เร็วมากจริงๆ
อะ
มันไปละ
หายไปเลย
อ๋อซึมเร็วจริงอะ
อ๋อก็คือหนึ่งกระปุกก็คือไม่เหนอะหนะด้วย
Oil Hydro Balance
เอามา <laughs> accent มา
น้ำกับน้ำมันพอเหมาะพอเจาะไ
อื มทา
ค่ะ
ง
ซะเลยนะคะ
อาจารย์ขาคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านอยากได้ไปสวยบ้างแล้วทำยัง
อ๋อ
อืม
โอ้โฮเอาละค่ะ
นะคะ
ร้อยคนแรกเนี่ยเขาให้เลยประมาณพันกว่าๆเท่านั้น
ใคร
โอ้โห
น่ะเขาให้แค่
ค่ะ
นะคะ
ร้อยชุดเท่านั้นนะจะบอกให้
ร้อยชุดเท่านั้นนะคะ
อ่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณมากเลยค่
อ่า
คะงั้นเดี๋ยวกระปุกนี้อุ๋ยต่อเนื่องเลยแล้วกันค่ะ
ะ นี่ของอาจารย์เขา
<laughs> แฮปแฮปแฮป
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปรับโชคสบายๆกันค่ะ